สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมคนเดิมนะ วันนี้เราก็อยู่ใน map Color or Die Chapter 2นะครับผมวันนี้เราก็จะมาตามหาห้องลับกันนะ ซึ่งผมบอกก่อนเลยนะว่าผมไม่ได้ศึกษาในเรื่องห้องลับมาให้ดีนะครับผมว่าห้องลับมันจะมีทั้งหมดกี่ห้องนะ อันนี้นับเฉพาะแค่ห้องมุมนะไม่นับไอ้พวกห้องที่แบบห้องที่เราทำ quest ปกตินะ มางั้นมาเริ่มกันเลย อ่ะโบ เมื่อเราได้หยิบถังสีแดงมาแล้วนะครับผมก็ให้เรานะผมวิ่งตามหาห้องสีแดงนะโดยห้องสีแดงนะผมจะอยู่แถวๆฝั่งขวามือนะก็ให้เราใช้สูตรวิ่งตามขอบเขาวงกตไปเลยนะก็จะเจอนะผม และแนะนำให้ว่า แนะนำให้หาแปรงด้วยนะครับผมมันจะได้ไม่มาลำบากช่วงท้ายนะ หลังจากที่เราเข้าห้องสีแดงนะผมเราก็จะได้ screwdriver นะซึ่งแน่นอนครับว่าอุปกรณ์ไหนที่ไม่ใช่ถังสีนะผมก็จะเป็นอุปกรณ์ที่พาเราเข้าทางลับได้นะผมแน่นอนครับก็คือ screwdriver นั่นเอง พอเราได้ screwdriver นะผมเราก็ต้องหาทางเข้าทางลับนะผมซึ่งอันนี้ผมว่าจุดนี้ผมจำไม่ค่อยได้นะผมก็เดินไปหลายรอบเหมือนกันนะเดินวนไปวนมานะ ซึ่งตอนผมอัดผมก็ลืมนะนี่ก็อยู่แถวๆทางเข้านะผมก็อยู่ใกล้ๆห้องแดงเลยนะ ก็จะเป็นร้านอาหารนะผมเป็นอาหารแบบฟาสต์ฟู้ดนะ เมื่อเราได้เข้าห้องลับแล้วนะครับผมและได้เอา screwdriver นะก็ให้เราหาห้อง screwdriver นะผมซึ่งห้อง screwdriver นี่มันหาได้ไม่ค่อยยากนะผมก็ให้เราไปยืนอยู่หน้าห้องไอ้ประตูเหล็กนะผมหลังจากนั้นก็วิ่งไปด้านซ้ายนะหลังจากนั้นก็จะเจอทางเข้าของ screwdriver นะผม หลังจากที่เราได้ถังสีส้มนะผมก็ให้เราวิ่งเข้าไปในห้องเหล็กนะ โดยผมต้องบอกก่อนนะผมว่าการจะเข้าห้องเหล็กนี่เราต้องไปเชื่อมสายไฟนะผมให้ครบก่อนนะทั้งหมดประมาณ6สายนะผมหลังจากที่เราเชื่อมเสร็จมันถึงจะสามารถเปิดประตูได้นะแล้วมันก็มีเวลาจำกัดนะผมเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่า ก่อนจะเข้าห้องนี้หรือก่อนจะออกให้คำนวณ เวลาดีๆนะผมไม่งั้นเดี๋ยวตอนออกอาจจะโดนฆ่าตายนะ โดยหลังจากที่เราได้หยิบถังสีเหลืองมาแล้วนะครับผมก็ให้เราทำการใช้สูตรไต่ขอบไปเรื่อยๆนะ แล้วเราก็จะเจอห้องสีเหลืองนะผมก็จะเจอแบบง่ายๆเลยนะ พอเราเข้าห้องสีเหลืองได้นะครับผมเราก็จะเจอไดนาไมต์นะก็แน่นอนครับ ให้ตามหาห้องลับต่อไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะเจอทางเข้าที่ต้องใช้ไดนาไมต์นะครับผม โดยผมต้องบอกนะผมว่าการตามหาห้องลับห้องนี้ เป็นการตามหาห้องลับที่ยากมากๆนะผมเพราะเนื่องจากมันมีทั้งตัวละคร Entity ที่มันสามารถวาร์ปได้ แล้วมันก็มีห้องลับหลายห้องมากเลยครับผมทำให้ผม วิ่งวนไปวนมาบ่อยมากเลยนะ และผมบอกว่าสูตรไต่ขอบนี้ก็แทบจะใช้ไม่ได้แล้วผม โดยที่ผมเจอห้องลับของห้องไดนาไมต์ได้นี่ ผมบอกแล้วว่าต้องจำสีเท่านั้นนะผมโดยผมบอกแล้วว่ามันต้องเป็นห้องที่เป็นห้องมุมนะผมที่เป็นสีแดงมาซ้อนทับกันนะ เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ทุกคนเห็นนะครับผม เมื่อเราเข้าไปในห้องได้นะผมเราก็จะเจอปีศาจตัวหนึ่งมา jump scare ใส่เรานะผม และเมื่อเราเข้าไปแล้วผมตัวของปีศาจก็จะ jump scare ตามที่ผมพูดนะ หลังจากนั้นก็จะหายไปนะผมและเราก็สามารถเก็บชิ้นส่วนได้นะ ซึ่งผมก็ยังเก็บไม่ครบนะผมเพราะเนื่องจากยังไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะ แล้วส่วนในห้องลับนะผมก็จะเป็นห้องครัวนะก็ไม่มีอะไรเยอะนะผมหลังจากนั้นก็เก็บ ไดนาไมต์ไปนะ หลังจากที่เราได้ไดนาไมต์มาแล้วนะผมก็ให้เรานะผม ไปใช้สูตรไต่ขอบเหมือนเดิมนะ โดยผมบอกก่อนนะผมว่าไอ้ห้องที่ต้องใช้ไดนาไมต์เนี่ยมันจะอยู่ทางเดียวกับที่เราต้องไปห้องสีแดงนะผมก็แนะนำว่าไต่ขอบไปทางขวานะถ้าหากเราอยู่ ด้าน safe zone นะผม หลังจากที่เราเล่น parkour เลขาคณิตของห้องเลขาคณิตอันนี้นะผมแล้วก็ให้เราหยิบถังสีเขียวไปนะ หลังจากนั้นก็ใช้สูตรไต่ขอบไปเรื่อยๆนะผมจนกว่าจะเจอนะ หลังจากที่เราเข้าห้องสีเขียวนะผมเราก็จะได้ที่ขุดนะ ซึ่งแน่นอนครับ ก็ตามหาห้องลับเหมือนเดิมนะ ก็ห้องลับรอบนี้ก็จะน้อยลงมานิดนึงแต่ก็ตามหายากขึ้นเหมือนเดิมนะ โดยผมบอกเลยนะผมว่าทางเข้าห้องลับรอบนี้มันจะหาง่ายนะผมก็อยู่ไม่ได้อยู่ที่ไหนไกลครับอยู่ข้างๆกับห้องที่ช่องที่ต้องใช้ไดนาไมต์นะพอเราลงไปนะผมเราก็จะเจอกับ ตู้เกม arcade นะผมที่มีทั้งสีฟ้าสีม่วง สีเหลืองแล้วก็สีอะไรวะเดินสีแล้วสีน้ำเงินนะผม เอ้ยไม่ใช่สีม่วงอันนั้นสีชมพูนี่หว่า หลังจากที่เราได้ที่ขุดจากห้องอาเข็มแล้วนะ ก็ให้เรากลับไปใน ห้องประตูเหล็กนะผมหลังจากนั้นก็ขุดไว้นะอ๋อและก็อย่าลืมขึ้นมาเอาแปรงด้วยนะครับผม หลังจากที่เราเข้าชั้นใต้ดินหลังจากนั้นก็เล่นปลากัวของมิติเลขาคณิตนะผมก็ให้เราเอา ถังสีฟ้านะผมหลังจากนั้นก็ตามหาห้องสีฟ้านะ โดยห้องสีฟ้านะผมก็จะอยู่ในมิติเลขาคณิตที่เป็นปลากัวมิติแรกเลยนะ ก็จะเป็นทางเข้าประตูที่ต้องใช้ไดนาไมต์นะครับผม หลังจากที่เราไขห้องสีน้ำเงินแล้วนะครับผมเราก็จะได้คบไฟแล้วก็แปรงมาหนึ่งแปรงนะ และแน่นอนครับเราต้องใช้คบไฟ ไปในห้องลับนะครับผม โดยห้องลับนี้ค่อนข้างจะหายากพอสมควรเลยครับผม ผมแนะนำว่าให้จำแถบสีนะ โดยแถบสีมุมห้องนี้นะผมก็จะเป็นสีม่วงกับสีเขียวที่ซ้อนทับกันนะ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับผมเราก็จะมาอยู่ใน ต้องเรียกว่าสวนหลังบ้านนะผมที่มีบ้านสุนัขอยู่ในนั้นนะครับผม หลังจากที่เราเจอห้องใยแมงมุมนะผมก็ให้ใช้ไฟเผานะ แล้วก็ เราก็จะได้สีม่วงนะครับผมก็ตามหาห้องสีม่วงต่อไปนะ โดยหลังจากที่เราเข้าห้องประตูเหล็กนะผมเราก็จะเจอประตูสีม่วงนะ หลังจากนั้นก็เราสาดสีรัวๆนะผมเราก็จะได้ทั้งแปรงสีแล้วก็บัตรมานะ ซึ่งบัตรหรือคีย์การ์ดเนี่ยเราก็ต้องเอาไปใช้ในห้องลับก่อนนะผมก่อนจะเข้าห้องปกตินะ โดยห้องลับห้องนี้นะครับผมจะอยู่ข้างๆกับประตูทางเข้าประตูแปลงสีเลยนะ ก็จะหาง่ายอยู่นะครับผม ส่วนแถบสีก็เป็นสีเหลืองซ้อนทับกับสีน้ำเงินนะ โดยตัวห้องนะผมก็จะเป็นบ้านต้นไม้นะผม ซึ่งเอาจริงๆนี่อะไรเนี่ย แล้วผมมาสุ่มอะไรตอนนี้เนี่ย โดยตัวบ้านต้นไม้นะครับผมจะไม่สามารถขึ้นได้นะ ส่วนเหตุผลที่ขึ้นไม่ได้นี่ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าทางเกมเขาตั้งใจหรือว่า มันเป็นบั๊กของผมนะ อันนี้ก็ ถือว่าเป็นข้อสงสัยอีกหนึ่งอย่างที่ผมยังไม่รู้นะครับผม หลังจากที่เราเจอห้องคีย์การ์ดแล้วนะผมเราก็เอาคีย์การ์ดไปปลดล็อกประตูนะหลังจากนั้นเราก็จะสามารถเข้าห้อง เลขาคณิตได้นะครับผมโดยห้องนี้นะครับผมเราจะต้องไต่วงกลมนะครับผมที่เป็นกำไลนะขึ้นไปเรื่อยๆนะผมจนกว่าจะเจอทางออกนะ โดยหลังจากที่เราเล่นปากัวในมิติเลขานิตเสร็จนะผมเราก็จะได้ชะแลงนะแล้วก็ให้เราตามหาห้องลับนะผมที่ต้องใช้ชะแลงนะ โดยห้องลับห้องนี้ค่อนข้างจะหาง่ายนะผมคือมันจะเป็นสีเดียวกันเลยนะที่ซ้อนทับกันและมันจะมีห้องลับอีกห้องข้างๆอยู่ข้างๆกันเลยนะผม โดยหลังจากที่เราเข้ามานะผมมันก็จะเป็น สระว่ายน้ำนะผมที่ไม่มีอะไรเลยนะนอกจากห่วงยางที่เด่นเป็นสีชมพูนะผมและส่วนข้างล่างก็ไม่มีอะไรด้วยนะ หลังจากที่เราเอาชะแลงไปไขลังไม้นะผมแล้วก็จะเข้าสู่ห้องโกดังนะผมที่มีสีนะผมหลายสีตกเลยนะแล้วก็จะมีแปรงนะผมแล้วก็สีชมพูนะแต่ความน่าสนใจของห้องนี้นะผมก็คือ มันจะมีจุดหนึ่งนะผมที่ มีกล่องหนึ่งนะผมที่ทับ อะไรสักอย่างนะผมแล้วก็มีสีแดงกระจัดกระจายซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นเลือดนะแต่นี่เราก็ไม่รู้นะว่ามันคือคนจริงๆหรือเป็นแค่สีนะ โดยหลังจากที่เราเจอห้องสีชมพูนะผมเราก็จะได้กุญแจนะซึ่งกุญแจนี้ก็จะเป็นกุญแจที่นำพาเราไปสู่ แปรงสีอันสุดท้ายนะผมแต่ก่อนที่เราจะไปหาแปรงสีนะผม ใช่ครับเราต้องไปหาห้องลับก่อนนะ โดยถือว่าการหาห้องลับรอบนี้ค่อนข้างโชคดีนะผมเพราะว่า ห้องลับห้องสุดท้ายนี่มันอยู่ใกล้ๆกับไอ้ห้องสีชมพูพอดีนะทำให้เราเจอห้องลับได้เร็วนะครับผมโดยห้องลับห้องนี้นะผมก็จะเป็นห้องเลี้ยงเด็กนะครับผมเป็นห้องเลี้ยงเด็กทารกนะก็ไม่มีอะไรครับผมก็เดินออกไปได้เลยนะ หลังจากนั้นก็ให้เราตามหาห้องกุญแจนะผมจนกว่าจะเจอนะก็ใช้สูตรไต่ขอบไปเรื่อยๆนะผมก็จะเจอนะ หลังจากนั้นเราก็จะได้แปรงสุดท้ายนะผมแต่ที่เห็นผมเก็บได้แค่12อันนะเพราะเนื่องจากผมลืมเก็บในเขาวงกตนะผมเพราะฉะนั้นต้องไปตามหานะแต่คนไหนที่เก็บครบแล้วก็เดินเข้าสู่ห้องแปรงได้เลยนะครับผม ส่วนคนไหนที่เก็บแปรงครบแล้วก็เดินตามผมเข้ามาเลยครับ หลังจากที่เราเดินเข้ามานะผมก็เข้าประตูไปเลยนะโดยห้องนะผมมันจะเป็นห้องดวงดาวนะผมซึ่งผมเองก็ไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นห้องแบบ แนวระบบสุริยะหรือ แนว จักรราศีอะไรหรือเปล่านะผมแบบราศีตัวไหนพวกนี้นะแต่ช่างเรื่องนั้นไปเถอะครับเพราะว่าเราก็เก็บสีขาวแล้วเอาไปไขห้องสีขาวได้สำเร็จแล้วนะครับผม
ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับการตามหาห้องลับนะ ก็ผมเองก็ยังไม่รู้นะว่าจะปะติดปะต่อเรื่องได้ไงผมอาจจะต้องไปแบบ ค้นหาใน Google นะครับผมหรือไม่ก็ไปค้นหาใน YouTube นะ ก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกัน chapter 3นะผมบอกเลยว่าคอนเทนต์ Roblox ดีผมยังอยากทำหลายอย่างมากนะเกี่ยวกับคอนเทนต์ Roblox นี่ แต่สำหรับวันนี้ประมาณนี้ครับผม ไว้เจอกัน chapter 3นะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย
เดี๋ยวมาทำท่าทางได้ไหมนี่บ๊ายบาย เอามันไม่ยกแขนเฉย
มาทำไงวะเนี่ย
มันไม่ยกแขนอะ
อ๋อ
ไหนโบลองทำดิ เอยกถังสี
อ๋อยก
傷の裏冷酷さ育つ心の奥根深く。